สวัสดีค่ะ กลับมาที่ช่อง Petaii C อีกแล้วนะคะ วันนี้ทายจะมาสอนท่าเล่นหน้าท้องง่ายๆหนึ่งท่านะ ให้ดูไปดูกันเลย
โอเค ถ้าเล่นท้องวันนี้ทุกคนจะเห็นว่าหลังทายอะยังแอ่นอยู่ให้กดหลังลง กดหลังลงเกร็งหน้าท้องยกขาขึ้น หายใจออก หายใจเข้า แล้วทุกคนจะเห็นว่าถ้าอันนี้คือท้องเราเริ่มแข็งแรงแล้วนะ ทายจะไม่ได้ใช้มือ แต่ว่าถ้าเกิดตอนแรกๆเนี่ยให้เราใช้มือ support ตรงก้นเรานะ เพื่อ support หลังล่างเรา อันนี้เป็น option สำหรับคนที่หน้าท้องยังไม่แข็งแรงให้งอขาแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้ ใช่ อันนี้ถ้าเริ่มแข็งแรงแล้วก็เอามือออกได้เลย ทุกคนจะไม่เจ็บที่หลังล่างนะ ถ้าเกิดเล่นท่านี้ ถ้าเกิดเจ็บหลังล่างเมื่อไหร่ให้เอามือ support ที่ก้น จะได้ไม่เจ็บจ้ะ